สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันกับผึ้งเหมือนเดิม และผึ้งเองก็มีสูตรดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักคุมน้ำหนักเอามาฝากให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ และสูตรนี้นะคะทุกคนมันเป็นแบบว่าเครื่องดื่มอะเครื่องดื่มที่แบบว่าทำดื่มแทนอาหารมื้อเช้า แคลอรี่น้อยอร่อยนะ และที่สำคัญนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครต้องการลดน้ำหนักแบบว่าไปเรื่อยๆนะชิวๆก็ทำดื่มแทนอาหารมื้อเช้านะวันละ1แก้ว หรือถ้าเกิดแบบว่าใครต้องการแบบว่าลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนจัดไปค่ะทำทั้งมื้อเช้าและก็ทำดื่มแทนอาหารมื้อเย็นไปเลย วันละ2แก้วนะไม่ต้องไปทำนานค่ะทุกคนถ้าต้องการเอาน้ำหนักลงแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเร่งด่วนนะก็เอาง่ายๆทำแค่สัก4-5 วันพอที่เหลือแล้วก็เปลี่ยนเมนูนะเพื่อให้ร่างกายเราไม่จำเจนะการลดน้ำหนักเราจะไม่กดดันให้ตัวเองเครียดค่ะทุกคนนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำสูตรลดน้ำหนักคุมน้ำหนักของผึ้งกันค่ะ ค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะเพื่อนๆสูตรนี้ทำดื่มแทนอาหารมื้อเช้านะและถ้าเกิดว่าใครจะลดน้ำหนักแบบว่าเร็วๆก็สามารถทำดื่มแทนอาหารมื้อเย็นควบคู่ไปได้เลยนะที่สำคัญเพื่อนๆไม่ต้องไปทำดื่มนานนะคะทุกคนทำดื่มแค่4วัน5วันก็รู้เรื่องแล้วค่ะนะจากนั้นเราก็ค่อยเปลี่ยนสูตรนะและผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งยังมีสูตรลดน้ำหนักคุมน้ำหนักและดูแลสุขภาพอีกเยอะแยะที่จะมีมาฝากนะและทุกสูตรผึ้งขอฟันธงและการันตีด้วยตัวผึ้งเองว่า ผึ้งทำดื่มจริง กินจริงนะคะทุกคนนะ ไม่งั้นผึ้งไม่สามารถพูดได้ว่าสูตรเนี้ยมันอร่อย ลดจริง เผาผลาญจริงนะ ค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆไว้ลดน้ำหนัก ไว้คุมน้ำหนัก และก็ดูแลสุขภาพแล้วนะ แล้วยังไงก็ค่อยเจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากกดติดตามผึ้งไว้นะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรอะไร หรือสูตรของผึ้งเองที่ลดน้ำหนักเอามาฝากนะ แล้วเจอกันค่ะ